เว็บไซต์ประกาศสมัครงานมีเว็บไซต์ปลอมหรือว่า Job Post ปลอมมั่งไหมครับ คำตอบนะครับพี่เบนบอกเลยครับว่ามีแน่นอนนะครับมีแล้วก็มีแบบที่ไม่โอเคกับมีแบบที่เขามีกลยุทธ์นะครับที่บริษัทเขาทำไว้ฮะพี่เบนมีอย่างนี้ด้วยเหรอพี่เบนขอแจ้งให้ฟังเลยนะครับคืออย่างนี้ครับน้องขอให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการประกาศสมัครงานนะครับในบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่เขาจะหา candidate หรือผู้สมัครงานหา Resume เนี่ยมาอ่านนะเขาจะได้คนจากช่องทางไหนบ้างขอให้น้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ามันมีอยู่2มุมด้วยกันพี่ขอแบ่งเป็นมุม1กับมุม2นะครับมุมแรกเนี่ยที่เขาหา Resume นะครับมาอ่านมาสกรีนนะครับเขาหาจากมุมของโซเชียลมีเดียของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับเช่นบริษัทเนี้ยบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งนะบริษัทชั้นนำนะครับเขาประกาศสมัครงานนะครับอย่างแรกเขาประกาศนะครับของโซเชียลมีเดียตัวเองทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ของตัวเอง เว็บไซต์ของตัวเองนะครับเขาก็จะมีเว็บไซต์ของตัวเองเขาก็จะมีแท็บ Career ใช่ไหมครับเราก็ไปเว็บไซต์เขาไปสมัครแท็บ Career เสร็จอันที่2นะครับก็จะมีมาฝั่งของ Facebook ของเพจเขานั่นเองนะครับของบริษัทของเขาเขาก็สามารถ โพสต์ใน Facebook ของตัวเองได้เลยนะครับและหลายบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับก็จะมี Facebook แยกมาอีกนะครับเป็น Facebook สำหรับหา Facebook Page Career ของบริษัทตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับและมากไปกว่านั้นนะก็คือทาง LinkedIn นะครับ LinkedIn ของบริษัทนะเขาก็จะมีโปรไฟล์ LinkedIn ในบริษัทถ้าใครไม่มี LinkedIn นะครับก็ลองไปดูใน LinkedIn นะครับก็จะมี job ตรงนั้นด้วยนะครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือทาง Line แอดนั่นเองนะครับหลายๆบริษัทนะครับมี Line @sign ด้วยนั่นเองนะครับในการโพสต์สมัครงานของบริษัทตัวเองนะถ้าเราติดตามในช่องทางของ Line เขานั่นเองนะครับมุมที่2นะครับกลุ่มที่2นะครับที่บริษัทสามารถหา Resume feed เข้ามาในบริษัทในการคัดเลือกคนนะครับก็คือไม่ใช่โซเชียลมีเดียของตัวเองละแต่เป็น job post ต่างๆ job board ต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยโพสต์โซเชียลมีเดียของตัวเองหมดละและเขารู้ว่ามันจะมี job post job board ต่างๆเนี่ยที่ได้รับความนิยมใช่ไหมครับเขาก็เลยไปซื้อ Account นะครับในการประกาศสมัครงานใน job board นั้นนั่นเองนะครับในเมืองไทยนะครับ job board ที่ดังๆนะครับที่พี่เบนเห็นนะก็จะมี Job Thai Job DB Job Top Gun นะครับ LinkedIn Career พวกนี้นะครับในเว็บไซต์สมัครงานต่างๆนะครับเขาก็จะไปประกาศตรงนี้แหละและเขาก็จะได้ Resume คนกลุ่มนี้ที่สมัครงานนะครับมาจากทางนี้เลยนั่นเองนะครับกลับมาที่คำถามนะครับแล้วอันไหนมันเป็น job จริง job ไม่จริงล่ะครับพี่เบนบอกเลยว่ามันมีไม่จริงนะครับแต่ข่าวดีนะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับสมัครงานในกลุ่มแรกนะครับโซเชียลมีเดียของบริษัทของเขาเองเนี่ยพี่เบนบอกเลยนะครับอันนี้คือมี job จริงนะครับอันนี้เราก็ตัดความกังวลตรงนั้นไปเลยนะครับก็เป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะสำหรับพี่เบนนะครับแต่ในการเนี่ยในตรงเนี้ย ไปกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่2เนี่ยในมุมที่2เนี่ยก็คือมุมที่เป็นเว็บไซต์รับสมัครงานรับฝากโพสต์ต่างๆ ตรงนี้เขาไม่ได้มีการสกรีนนะว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทมีจริงหรือเปล่า บริษัทขาดทุนหรือเปล่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นจะมีข่าวที่เราเห็นเสมอนะครับว่ามีคนไปสมัครงานบริษัทขอ Resume นะครับขอบัญชีเงินฝากเลยเลขบัญชีเงินฝากขอบัตรประชาชนขอทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องๆจะต้องระวังนะครับเราส่งข้อมูลให้เขาหมดแล้วเนี่ยเขามีข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับอาจจะโดนใช้ชื่อนามสกุลของเรานะครับไปเปิด Account บัญชีอะไรต่างๆ หรืออาจจะโดนหลอกโอนเงินไปก็ได้นะครับสำหรับค่าเรียนคอร์สต่างๆ อันเนี้ยพี่เบนบอกเลยครับต้องระวังตรงนี้มากๆเลยนะครับแต่ถ้าใครสมัครงานในกลุ่ม job board ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยแต่เป็นบริษัทชั้นนำนะครับบริษัทที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแหละเคยได้ยินชื่อเสียงนะครับเขามาประกาศนะครับอันนี้ก็หายห่วงนะก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้นะครับและมากไปกว่านั้นนะครับสิ่งที่พี่เบนอยากจะแชร์แบบ insight มากๆเลยที่พี่เบนไม่ได้แชร์ให้ใครฟังเยอะแยะนะครับก็คือพี่เบนบอกเลยนะครับว่าในกลุ่มแรกนะครับมีโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยนะครับที่บริษัทนะเขาประกาศ Job Post เนี่ยลงในโซเชียลมีเดียตัวเอง หรือว่าลงใน Job Board ต่างๆนะครับอาจจะเป็น position ที่ มีการปิดไปแล้วนะครับแต่อยากหา backup สำรอง candidate นะครับหรืออาจจะเป็นการ test นะครับว่าเฮ้ยในตลาดเนี่ยมีคนสมัครงานเท่าไหร่นะตำแหน่งงานนี้นะครับหรือ HR นะครับเขาอาจจะได้ requirement มาจากแผนกนึงนะครับหาคนนะก็ประกาศไปเลยนะครับแต่วันหนึ่งแผนกนั้นมีการเปลี่ยน strategy นะครับไม่รับสมัครงานแล้วตำแหน่งงานนั้นมันก็ยังคงค้างอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเราสมัครงานไปนี่คือสาเหตุที่ เราก็อาจจะไม่ได้การสัมภาษณ์งานนะอาจจะไม่รับเลือกสัมภาษณ์งานเพราะว่าตำแหน่งงานนี้มันค้างอยู่แต่เขายังไม่ได้ปิดตรงนี้ไปนะปิด job post ตรงนี้ไปดังนั้นตรงนี้สำหรับพี่เบนนะครับมันก็อยู่อีกแหละว่า HR ของแต่ละบริษัทนะครับเขามีการ manage ในการโพสต์ job อย่างไรนั่นเองนะครับอันนี้คือ insight มากๆเลยที่อยากจะแชร์นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่บางครั้งเขาเก็บข้อมูลของเราเข้าไปนะแต่สำหรับพี่เบนนะสำหรับคนสมัครงานหรือว่าสำหรับ ที่เป็นในมุมของการบริหารพี่เบนว่าอันนี้ไม่โอเคในความเห็นส่วนตัวนะอยากให้บริษัทหลายๆบริษัทนะครับมีการ manage นะครับ account ให้ดีนะครับไม่อยากให้ผู้สมัครงานนะสมัครงานมาเยอะๆนะครับแล้วก็เก็บโปรไฟล์ไว้อันนี้พี่เบนว่ามันก็เป็นการที่ทำให้ผู้สมัครงานเสียกำลังใจด้วยนะแล้วก็เสีย brand image ของบริษัทเราเองด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นสรุปเลยนะครับน้องๆก็ขอให้ทุกคนนะครับทำการบ้านดีๆนะครับมีกลยุทธ์นะครับการสมัครงานนะครับ Job Apply Strategy ดีๆนะครับว่าจะสมัครงานช่องทางไหนนะครับตำแหน่งงานของเราเนี่ยอยู่ใน Job Board ที่ไหนเป็นหลักหรือว่าต้องไปสมัครงานช่องทางไหนดีที่สุดสำหรับ position ตำแหน่งงานเราสำหรับ level manager อย่างเรานะครับขอให้ทำการบ้านให้ชัดเจนนะครับ Resume ต้องเป็น Resume แบบไหนนะครับที่สมัครงานและระบบ ATS ให้ผ่านสมัครงานแล้ว HR เนี่ยเห็นแล้วอยากจะเรียกเราสัมภาษณ์งานเลยนะครับเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนทำการบ้านมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ HR นะครับในบริษัทนะเห็นว่าเราเตรียมพร้อมมากๆเลยนะครับไม่เสียเวลาเขาด้วยนะครับเขาจะเรียกเราสัมภาษณ์งานแล้วเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์งานและได้งานอย่างที่เราคาดหวังนั่นเองนะครับ